Are you ready? Go!
ขอบคุณนะครับ เจงเจริญนะครับ ต่อไปหน้าที่ของเจงเจริญ หลังจากท้าวผาแดงทะยานออก เจงเจริญ ขยับออกมาเลยนะครับ มาเลย เจงมาเลย
เอาที่เห็นอยู่บนฐานนะครับ นั่น นั่นละ อยู่บนฐานนั่น
ท้าวผาแดง
นั่น นั่น
ปัจจัยช่าง
นั่นคือท้าวผาแดงนะครับ ท้าวผาแดงนะ
ปัจจัยช่างเรียบร้อย
เบิ่งนำกัน ลุ้นนำกันนะครับ
ขยับเลยครับ ขยับเลยนะ ขยับเลย
ท้าวผาแดง
ที่เรื่องบอกได้ก็คือเจ้าฐาน ลูกหลานทีมงานท้าวผาแดง นำมาสู่เพื่อชัยชนะ ขอให้ขึ้นสูงสูงลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ
ฐานที่ 1 นะ ผาแดง ท้าวผาแดง หมานๆ นะ
ครับ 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 ขยับเลยครับ ขยับเลยนะ หารขยับเลย เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาลุ้นไปนำกันนะครับ
ทีมงานของเจงเจริญนะครับ ขยับมาครับ เจงเจริญ มาต่อท้าวผาแดง แบบเร็วๆ เลยบาดเด้อ
เอา ว่าจะจวดจ้าดขนาดไหนนะครับ ท้าวผาแดงในสนามนี้นะครับ
เวลาเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตด้วยกันเด้อ เรียบร้อยเนาะ เรียบร้อยแล้วกันเนาะ ขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ทำคะแนนได้เยอะๆ ท้าวผาแดงเป็นผู้สร้างสรรค์ในชุดแรกให้เซ็ต เรียบร้อยเนาะ ขอทีมงานท้าวผาแดงจงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป โอ้ ที่ลี่ ที่ลี่เลย โอ้ย
เป็นไงล่ะผ้าดำ ที่ลี่เลย
ฮะ แต่ว่าต้องลุ้นนะครับ ต้องลุ้นนะครับ พอทำงาน
แต่เผื่อคนรู้จักที่ยังจะเกิดขึ้นเด้อ เกิดเลยสิ ก็พูดจาดี โอ้ย ผมเห็นตัวมัน ฐานไม่
ขึ้นสูง
จะได้ดูใจ
เอาต้องลุ้นนะครับ ต้องลุ้น
โยกแล้ว
ท้าวผาแดง
รอนะไปยัง
เอารอนะครับ รอการทำงานของระบบข้างบนนะครับ ว่าจะทำงานสมบูรณ์หรือไม่นะ ว่ามันเปิดแล้วบ่นั่น ฮะ บ่แม่นเปิดแล้วบ่
เดี๋ยวเด้อ ข่อยเบิ่งคักๆ ก่อน
เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ
หัวบ่เปิด
เอ้า หัวบ่ทันได้เปิดบ่ เอ้า คือว่าแนวนั้น
มัน โอ้ย เฮ็ดจั่งใดคือเบิ่งยากๆ บาดนี้
เอา ลุ้นเวลาสุดท้ายนะครับ เอา ต้องลุ้นเวลาสุดท้ายอย่างเดียวนะครับ กล้องโทรศัพท์หาบ่เห็นแล้ว
มันสิหมุนไหลออกซ้าย ขยับออกซ้ายไปเรื่อยๆ
260 นั่นผ่านแล้วนะครับ เอาลุ้นนะครับ เอาตาเปล่าชัดเจนนะครับ ระหว่างช่องต้นไม้อันนี้นะครับ ขึ้นไปนี่นะครับ นี่ก็จะอยู่ช่วงนี้นะครับ นี่ช่วงนี้ ช่วงนี้นะ เนื่องจากว่าเป็นกล้องโทรศัพท์นะครับ มันซูมบ่ได้นะครับ แต่ว่าจะอยู่ช่วงนี้ละ 340 นั่นผ่านแล้ว
50 มันบ่ได้ฮอดฟ้าแจ้งแล้ว 50 เนี่ย
ลุ้นนะครับ
เพราะว่ามันได้ 50 แล้ว มันยังอยู่สูงกว่าแจ้งอยู่
50 ก็ผ่านแล้ว
ต่ำไปได้มันเบาอยู่ ว่ามันต่ำมากสิตุ่ม ต่ำมากก็ได้มันยังเบาว่ะ
แฮงต่ำแฮงดี
การยึด ขาดการยึดนะ
เฮ้ย
เอา
ไป FC เจ้าเด้
นั่น FC โดมออนซอนเดเข้ามาแล้วบาดนี้ 70 ก็ผ่านแล้ว ตุ้ม
375
375
โอ้